สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมนะครับ Honda Civic Dimension นะครับ คันนี้ปี 2005 1.7 Auto นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามพร้อมใช้นะครับ ให้ผ่อนได้ด้วยนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 4,700แหละครับ 4 ปีนะครับ ใครเครดิตดีมีเงินดาวน์ก็สบายครับ รอบนี้ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจถูกตาหรือเปล่านะครับรถยอดนิยมเป็นลำดับต้นๆของ Honda เลยนะครับ ตัวนี้ราคาเต็ม 149,000 บาทนะครับ ราคาเต็มใครจะซื้อสดก็ขอส่วนลดกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่เน้นหารถไว้ใช้งานเครดิตดีก็ได้เปรียบครับ ไปผ่อนเอาไปใช้งานกันนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดหน้าเดิมหลังเดิมจากโรงงานนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จัดทรงไว้ให้หล่อๆนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ ลองชมดูก่อนจะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ผมพยายามหารถที่มันหลากหลายครับ เพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เลือกครับ จะซื้อสดหรือจะใช้แบบผ่อนเซฟเงินก็แล้วแต่จะตัดสินใจครับ โดยความพร้อมและความชอบของเราแตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นผมก็พยายามหารถเอามาให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เลือกมากที่สุดนะครับ ก็ลองชมดูครับ ถ้าสวยถูกใจโทรเจรจาสอบถามกันไปนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ก็ขอส่วนลดกันไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามกว้างขวางนะครับ หาข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลได้นะครับ ใน ES ขับหรือ Dimension ขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีคนนิยมใช้แล้วก็มีข้อมูลแบ่งปันครับ การซ่อมบำรุงดูแลช่างที่ไหนเก่ง อะไรที่ไหนถูก ลองศึกษาดูกันก่อนนะครับ เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการมีรถ จะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจสะดวกนะครับ ไม่ต้องกังวลมาก ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจให้เน้นโทรเจรจานะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆห้องเครื่องดูแลไว้เรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในห้องเครื่องก็ทำความสะอาดพร้อมขายแล้วครับ ชวนชมนะครับ ถ้าชอบโทรเจรจาสอบถามกันไปเลยนะครับ สวัสดีครับ